TawanReview สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามกันมาหลายคนนะครับว่าจะเล่นเครื่องบิน Trainer หนึ่งลำต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมา ลองดูราคาให้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ราคาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองหาจาก Google ดูนะครับ เป็นราคาโดยประมาณ เราก็เริ่มต้นก่อนว่าเราจะต้องเริ่มที่อะไรบ้าง รายการตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ที่จะต้องมีก็คือตัว Remote Control นะครับรีโมทคอนโทรลเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับ อย่างที่ เห็นในคลิปเนี่ยก็คือตัว Futaba รุ่น ที สิบ เจ นะครับ เวลาที่เราซื้อรีโมทก็จะต้องได้ตัว receive มาด้วย คือตัวนี้นะครับ ถ้าจะต้องซื้อแยกเนี่ยมันจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ เพื่อนถามมาว่าถ้าเป็น Fly Sky ล่ะ ที่ถามมาคือ Fly Sky เอฟ เอส ไอ หก เอ็กซ์ มาดูกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคาที่ในหน้าเว็บก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ แล้วตัว Receive เนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท ในส่วนที่สองนะครับ ก็คือส่วนของตัวมอเตอร์เครื่องบิน เวลาที่เครื่องบินเราซื้อมาก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์เนี่ยถ้าเป็น Trainer เนี่ยผมขอแนะนำให้เริ่มใช้ที่เป็น สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี ก็คือ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง สี่ร้อย แล้วก็ถ้ามาดูข้างล่างเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ก็มีขายนะครับ สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี เหมือนกันก็ สองร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างแกว่งอยู่ในนี้แหละครับ สองสองหนึ่งสอง พันร้อยสามสิบสาม บาท โอ้โห ถูกๆนะครับ ก็แล้วแต่เราเราจะใช้แบบมียี่ห้อหรือเปล่านะครับ ถ้ามียี่ห้ออย่าง Redcon เนี่ยก็จะมียี่ห้อขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคาในนี้ไม่ได้โชว์ไว้ ว่าเท่าไหร่ มอเตอร์ไมเซอรี่อ่ะไมเซอรี่นี่ก็ มีราคาไหม พันสี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ก็เป็นแป้นยึดมอเตอร์นะครับ เอาไว้ยึดหน้าเครื่องบิน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราซื้อเครื่องบินมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าเขาให้แป้นยึดมอเตอร์มาด้วยหรือเปล่า กรณีถ้าเป็น Trainer ส่วนใหญ่เราก็จะยึดแบบนี้ ซึ่งขาแบบนี้เป็นเขาเรียกขากากบาท จะแถมมาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดติดตั้งเป็นแบบขาที่เป็นฉากนี้จะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็มี หลายดีไซน์ มีสีเงิน สีดำ สีทอง นะครับ แล้วก็มีไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก อย่างตัวนี้ก็ หกสิบ บาท ราคาตัวเล็กนี่อาจจะประมาณสัก สี่ห้าสิบ บาทนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ก็คือตัวใบพัด อันนี้ก็เป็นใบพัดที่เรา สามารถหาซื้อได้นะครับ ซึ่งก็มีเยอะมากนะครับ ใบพัดเนี่ย เอ่อจะเริ่มต้นแนะนำให้ใช้เป็น แปดศูนย์หกศูนย์ ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ราคาถูกๆก็ใบละ สิบ บาทนะครับ ที่มีราคาบางร้านก็จะขายอยู่ ยี่สิบห้า บาทแถวๆนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Speed Control ในตัว Speed Control นะครับ จะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ แนะนำให้ใช้ สี่สิบ แอมป์นะครับ เวลาที่เราซื้อ speed มาเนี่ย สมมติอันเนี้ยดูนะครับ มันก็จะมีระบุไว้ว่ากี่แอมป์ อย่างตัวเนี้ยไซมอง สามสิบ แอมป์ ตัวนี้ Hobby Wing Skywalker ห้าสิบ แอมป์ ตัวนี้ Hobby Wing Skywalker แปดสิบ แอมป์ ตัวนี้เป็น Hobby Wing Platinum แปดสิบ แอมป์เหมือนกันนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันกระโดดไปคนละเรื่องคนละเรื่องเลยนะครับ อย่างราคา Speed Control อ่ะ แนะนำให้ใช้ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ แอมป์นะครับ เท่านั้นก็พอแล้ว เรามาดูราคากันว่าเท่าไหร่ Hobby Wing Skywalker สี่สิบ แอมป์ อ่ะมาดูราคา อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาท อ่ะ อันนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ถัดไปจะเป็นตัว servo servo เนี่ยนะครับ ก็จะมี servo อยู่ สอง แบบที่เราใช้กัน ตอนนี้เราจะใช้เป็น servo เรียกว่าเป็น micro servo นะครับ ก็จะเป็นแบบเฟืองเหล็กกับเฟืองพลาสติกนะครับ เวลาที่เราซื้อเนี่ย ถ้าข้างในเป็นเฟืองพลาสติกเนี่ย มันก็จะมีอาการเปราะหน่อย พอเล่นสักพักมันจะเปราะนะครับ ส่วนถ้าเป็นเฟืองเหล็กมันก็จะแข็งแรงขึ้น เพราะว่าข้างในมันเป็นเหล็ก มันเป็นทองเหลือง มีคลิปที่ทำแกะ servo ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง ก็ถ้าจะซื้อก็แนะนำว่าเอาทองเหลืองดีกว่านะครับ ราคาต่างกันไม่เยอะ มาดูราคากันนะครับ servo ในเน็ตวันนี้ก็ร้อย ร้อยสิบบาทตัวนี้นะครับ สีฟ้า ร้อยสิบบาท อันนี้เป็นของ เอ จี เอฟ แล้วถ้าเป็น servo E-Max E-Max ก็ถ้าเป็นเฟืองเนี่ยสามร้อยหกสิบ สองร้อย ร้อยเก้าสิบ ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ โอ้โห มีหลาย มีหลายรุ่นมากนะครับ ก็อยู่แถวแถว ร้อยสองร้อยนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหน ถัดไปนะครับก็เมื่อมี servo แล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีตัว stopper ตัวนี้นะครับ stopper ก็จะขายเป็นถุงแบบนี้นะครับ จะมาสี่ตัวเป็นชุดนะครับ stopper เนี่ยจะใช้เวลาที่เราติด servo เรามี stopper เนี่ย เราก็จะเอาลวดคันชักเนี่ยมาเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วมันก็จะยึดนะครับ ตัว stopper เนี่ยก็ประมาณตัวละสิบบาท เครื่องบินลำหนึ่งสี่ตัวก็สี่สิบนะครับ บางร้านก็จะขายห้าสิบอันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ horn นะครับ horn ก็จะมาเกี่ยวกับลวดคันชักตรงนี้ ถ้ามาดูที่ตัวเครื่องบินตัวที่ชักอย่างนี้ สุดท้ายก็จะเป็นลวดคันชักนะครับ ก็เอาไว้ดึงนะครับ มันก็จะมี ความหนาแบบบางแบบหนานะครับเนี่ยมันก็จะหนาไม่เท่ากันบางทีถ้าเราต้องการบางๆแต่เพราะว่ามันจะเบากว่าแต่เราต้องการให้มันแข็งแรงเราอาจจะต้องเสริมด้วยการเอาไม้ลูกชิ้นเนี่ยพันไปนะครับมันก็จะได้ แข็งแรงขึ้นนะครับหรือจะใช้แบบหนาๆอย่างนี้เลยก็ได้แต่มันก็จะหนาเกินไปเวลาที่ไปซื้อเครื่องบินนะครับก็แนะนำว่า เอาที่เขาแถมมาเลยเพราะว่าเขาจะดูมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับราคาก็ประมาณสักสามสิบบาทถึงห้าสิบบาทแล้วแต่ความหนาที่เราจะเลือกนะครับ และสุดท้ายที่เราจะต้องซื้อก็คือตัวเครื่องบินที่เรียกว่าเครื่องบินลำเปล่านะครับเครื่องบินลำเปล่าเนี่ยสำหรับ การเล่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ปีกนะครับเราก็จะเรียกเป็นปีกลำเล็กหน่อยก็จะเป็นปีกหนึ่งเมตร ถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกนิดก็จะเป็นปีกเมตรยี่สิบอย่างลำกลางเนี่ยปีกหนึ่งเมตรลำขวามือเนี่ยปีกเมตรยี่สิบนะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณตั้งแต่ห้าร้อยไปจนถึงพันต้นๆแล้วแต่ร้านแล้วแต่ค่ายนะครับว่าเขาตั้งราคาประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นเครื่องบินโฟมเป็นหลักนะครับส่วนเครื่องบินลำไม้จะไม่เอามาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ เป็นเสร็จเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เราก็จะต้องมาดูกัน ทีนี้จะลองมารวมราคาแบบคร่าวๆนะครับเราจะเริ่มที่ตัวเครื่องบินห้าร้อยบาทนะครับบวก มอเตอร์สามร้อยบาท บวก ใบพัดยี่สิบห้าบาท บวก speed control สามร้อยห้าสิบบาท บวก servo สี่ตัวตีว่าตัวละร้อยนะครับสี่ร้อยบาท บวก horn สี่สิบบาท บวกลวดคันชักสี่สิบบาท บวก stopper สี่สิบบาท อ่าอันนี้เครื่องบินพร้อมชุดไฟรวมเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท แล้วเราก็บวกสุดท้ายนะครับก็คือรีโมทคอนโทรลพร้อม receive อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมเป็น สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ตีว่า สามพันสองร้อย นะครับ เราก็จะ มีเครื่องบินพร้อมอุปกรณ์ครบชุดเล่นนะครับ ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเวลาที่เราจะเล่นลำต่อไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็แค่ ตัวลำเครื่องบิน ห้าร้อย บาทเท่านั้น ส่วนชุดไฟเนี่ยเราสามารถย้ายไปลำใหม่ได้เลย แล้วก็รีโมทก็ใช้ของเก่าได้ เว้นแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนรุ่นใหม่แค่นั้นเองนะครับ ก็ตอนเริ่มต้นก็จะเยอะหน่อย อีกรายการหนึ่งที่จะต้องซื้อเพิ่มเติมก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบตเตอรี่ไซส์ไหนนะครับ ซึ่ง เริ่มต้นอาจจะแนะนำให้ใช้แบตสามเซลล์ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์หรือว่าจะใช้สามเซลล์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็ได้นะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณแถวแถวสามร้อยถึงห้าร้อย บาทแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ รวมกับเมื่อสักครู่ สามพันสองร้อย นะครับ ก็บวกไปอีก สี่ร้อย ก็เป็น สามพันหกร้อย อ่ะปัดลงมา สามพันห้าร้อย นะครับ เบ็ดเสร็จ สามพันห้าร้อย สามารถเล่นเครื่องบินได้แล้ว นะครับ แต่ลำต่อไปไม่ต้องห่วงแล้วครับ ลำต่อไปก็แค่เปลี่ยนตัวลำ แต่สิ่งที่ได้มาก็ต้องประเมินดูนะครับว่าเราจ่ายไป สามพันห้าร้อย หรือ สามพันหกร้อย เนี่ย แล้วมันได้ความสุขกลับมาเนี่ยมันคุ้มนะฮะ เราเครียดจากงานเรารู้สึก กังวลใจหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรามีความทุกข์ พอมาเล่นเครื่องบินเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกสบายปลอดโปร่ง แล้วมันจะทำให้เรามองเห็นทางออกที่จะทำงานต่อ หรือใช้ชีวิตต่อ คุ้มค่าครับ ลองมาเล่นดู ถือว่าไม่แพงหรอกครับ เพื่อตัวเราเอง แล้วพอเราบินคล่องสักพักนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องบินแล้วครับ ไอ้ลำละห้าร้อยเนี่ย เดี๋ยวเรามาตัดกันเอง ผมเริ่มทำคลิปสอนวิธีการตัดเครื่องบินแล้วนะครับ เวลาที่เราซื้อเครื่องบินลำแรกมา เราซื้อก่อน เราเล่นไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ย เรามาตัดเอาเอาเองนะครับ การตัดเองลำใหม่นะครับ ใช้ต้นทุนไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ใช้ชุดไฟเดิมนะครับ รับรองว่าบินได้แน่นอน ลองเข้าไปดูได้ครับ มีอยู่สองคลิปนะครับ คลิปแรกก็คือทดสอบบิน Easy Box วี ทู เป็นการออกแบบเครื่องบินแบบง่ายมาก แล้วก็คลิปสอนวิธีทำนะครับ เรื่องขั้นตอนการทำ Easy Box วี ทู ลองหาดูนะครับ ง่ายมาก TawanReview สวัสดีครับ